คุณหรือเปล่าคะที่วางแผนอยากเย็บเบิ่งตาล่าง หากคุณต้องการทำศัลยกรรมเทคนิคนี้ คลิปนี้เป็นของคุณค่ะ สำหรับการเย็บเบิ่งตาล่างนั้น มีลักษณะสองลักษณะนะคะที่อาจารย์ปุ๊กจะแนะนำว่าถ้าคุณมีลักษณะใดลักษณะหนึ่งในสองลักษณะนี้ จะไม่แนะนำให้ทำศัลยกรรมรายการนี้โดยเด็ดขาดนะคะสำหรับลักษณะที่หนึ่งนะคะก็คือบุคคลที่ไม่ชอบให้ลูกตาดำของเราลอยจากเปลือกตาล่างค่ะ หรือว่าลอยจากขอบตาล่างนั่นเองนะคะ เนื่องจากการเย็บเบิ่งตาล่างนั้น เป็นการกดขอบตาล่างของเราลงไป เพื่อที่จะทำให้ตาของเราดูโตขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อกดขอบตาล่างของเราลงแล้วเนี่ย เป็นที่แน่นอนล่ะค่ะว่าลูกตาดำของเราย่อมลอยขึ้นจากเปลือกตาล่างไม่มากก็น้อยนะคะ ลักษณะที่สองที่อาจารย์ปุ๊กจะไม่แนะนำให้เย็บเบิ่งตาล่างโดยเด็ดขาดนะคะ ก็คือทิศของขนตาของคุณนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าทิศของขนตาของคุณอยู่ในลักษณะปกติก็คือปกติเนี่ยทิศของขนตาเราจะมีปลายขนตาล่างที่เฉียง ลงพื้นดินถูกไหมคะ ถ้าหากว่าทิศของขนตาล่างบางคนที่มีลักษณะตั้งฉากกับพื้นดิน หรือเกือบจะตั้งฉาก อันนี้นะคะ อาจารย์ปุ๊กบอกไว้เลยค่ะว่า ถ้าคุณเย็บเบิ่งตาล่างเนี่ย มันจะเสี่ยงที่จะทำให้ขนตาของคุณเนี่ย reverse กลับเข้าไปจิ้มข้างในลูกตาได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยบุคคลที่มีลักษณะทิศขนตาดังกล่าว จะไม่แนะนำให้เย็บเบิ่งตาล่างนะคะ หากคุณสนใจทำศัลยกรรมที่เกาหลี อย่ารีรอหัวใจนะคะ ติดต่ออาจารย์ปุ๊กได้เลยค่ะ Number one แห่งโรงพยาบาลจิวเวลรี่นะคะ